หาเงินทุกอย่าง เพื่อเขาอะไรเงี้ย ไม่อยากให้เขาลำบาก ไม่แพ้เลยค่ะหนูน่ารักมากเธอแบบ อยากอยู่อ่ะไม่ให้แม่แพ้แบบไม่รบกวนเลยแบบหนูหนูขอแค่ได้อยู่กับแม่อะไรเงี้ย อืม ขอแค่ได้อยู่กับแม่หนูไม่กวนเลยหนูไม่แพ้หนูไม่อะไรเลยอย่างเงี้ย ไม่เครียดแล้วค่ะพี่ว่าพูดแล้วก็รู้สึกดีแล้วอะไรเงี้ย พี่รู้ตอนสี่เดือน สี่เดือนกว่าแล้วสี่เดือนหน่อยๆอ่ะ พี่รู้อ่ะรู้ตัว แล้วเนี่ยจะเข้าจะเข้าห้าเดือน แต่ต้องถามหมอขวัญไม่รู้เรื่องเนาะเขานับแบบไหนกันนะ <laughs> ค่อยๆเรียนรู้ไป คุณแม่มือใหม่ ค่อยๆเรียนรู้ ไม่อยาก <coughs> ไม่เห็นได้นึกอยากกินอะไรพิเศษเลยนะขวัญก็อยากกินปกติธรรมดาเลยค่ะ กินได้หมดทุกอย่างเลยอะที่ตัวเองชอบก็กินได้หมดอะไรเงี้ย ไทยพาค่ะพี่ <laughs> โอ้ยช่วยเลี้ยงหลานใช่ไหม แอปม่วงไทยพาค่ะ ชื่อเพนนิพา รู้แล้วค่ะรู้รู้เพศแล้วเป็นหลานสาวเนอะ ตุ๊บแล้วค่ะตอดเดี๋ยวนี้ตอดแรงมากเลยอะ ตอดแบบป้งปังป้งปังอยู่นะตึ้งตึ้ง พูดถึงเขาเขาก็ตอดอะไรเงี้ย โอ้ขอบคุณค่ะแม่น้องอุ่นใจ อืม น้องอุ่นใจแล้วที่มีเขาอะไรเงี้ย อืมเขาโอ้โหวันนี้คนดูเยอะด้วยความที่เนาะเขาอยากเข้ามาแสดงความยินดีอะไร มารับขวัญหลานน้อย เดี๋ยวรอรับขวัญหลานน้อยก่อนออกเนี่ย <laughs> ลุงแนทว่าไงลุงแนทอวยพรค่ะลุงแนทหนูบอกแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ย นับจากนี้ก็หนูก็ ยังมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะหนูจะได้รางวัลมากกว่าเดิมอะไรเงี้ย เด็กคนนี้จะนำพาหนูให้แบบ เจริญก้าวหน้าเออมีคนรักคนเมตตาหนูมากกว่าเดิมอีกนะขวัญอะไรเงี้ย เตรียมรวยเลยรวยเลยอย่างเงี้ย <laughs> พี่แนทก็อวยพรอะไรเงี้ย เตรียมรวยเตรียมตัวรวยเลยลูกพาเรา ลูกพาเรารวยอะไรเงี้ย เพราะน่ารักน่ารักทุกคนเลยแม่ไหมก็ไม่เป็นไรลูก เอามาไหมแม่เลี้ยงให้ เอามาไหมอ่ะ ยกให้แม่ไหมล่ะมันเอาไม่ไหมมาเอามาลงลิเกแม่เลี้ยงให้ เราก็กลัวเราก็บอกแม่ ขวัญจะเล่นได้อีกนานไหมอะไรเงี้ยแบบกลัวแบบมานั่งเป็นภาระคนอื่นอะไรเงี้ยแบบ กลัวเล่นไม่เต็มที่ไม่คุ้มค่าตัว ที่แม่หามาไหมอะไรเงี้ยแบบไม่เป็นไรลูก ถ้าไม่ไหวก็เดี๋ยวให้คนอื่นเล่นก่อนหนูก็เล่นที่หลังอะไรเงี้ยมาเถอะอะไรเงี้ยเอาเท่าที่ไหวมา มาเล่นไปเลยทุกคนเขารับได้อยู่แล้วเขารักเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย มาเลยลูกอย่าไปนอนคิดมากคนเดียวที่บ้านอะไรเงี้ย เราก็สบายใจไปอีกเปาะหนึ่งแบบเออ ทุกคนในโรงลิเกแบบไม่รังเกียจเราไม่รังเกียจลูกเราอะไรเงี้ย เราคิดมากไงเรากลัวมาเดินอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายอย่างเงี้ยมัน กลัวเป็นภาระคนอื่นอย่างเงี้ยเออแต่แบบทุกคนพี่ๆน้องๆก็น่ารักอย่างเงี้ย เขาก็ให้กำลังใจไม่เป็นไรอะไรเงี้ย สมัยนี้แล้วอะไรเงี้ย มีดีขนาดไหนแล้วอะไรเงี้ย <laughs> เล่นเล่นจนกว่าจะไม่ไหวอะไรเงี้ยเอาเท่าที่ไหวหยุดสักแปดเดือนก็ได้แปดเดือนเก้าเดือนก็หยุดพักอะไรเงี้ย แม่ก็มาลูก มาจนกว่าจะไม่ไหวแหละ <laughs> ดีดีใจค่ะดีใจที่เออเขายังให้โอกาสเรา ยืนอยู่ณจุดตรงนี้อะไรเงี้ย <laughs> ช่วยกันเห่อหลานไปด้วยกันน่ะดิพี่พร เลี้ยงหลานสาวนะพี่พรนะ ปีนี้มีเรื่องดีๆเซอร์ไพรส์วันเกิดป้านุ่น <laughs> วันเกิดแม่นุ่นได้หลานสาว รอเลยพี่พร ไหวอยู่แล้ว หนูไหวอยู่แล้ว อย่านะลูกขวัญขี่ม้าตั้งแต่อยู่ในท้องเลยนะ ขี่ม้ามาตลอดเลย <coughs> แข็งแรงเวลาขี่ม้าตลอด <laughs> พี่แนทไม่สบายอ่ะไปช่วยกันอวยพรพี่แนทด้วยนะ จริงเหรอพี่แนทมาเหรอ หายไวๆนะพี่แนท โอ้ขอบคุณค่ะพี่ กลัวแหละกลัวพี่แนท กลัวเป็นภาระของพี่ของทุกคนอะไรเงี้ยกลัวเล่นให้ได้ไม่เต็มที่อะไรเงี้ย เออฟังคำพูดพี่ๆฟังคำพูดแม่แล้วเราก็ เอออุ่นใจขึ้นมาสบายใจอะไรอะไรเงี้ย ต้องขอบคุณที่ยังยังให้โอกาสเรา ได้ยืนอยู่ตรงนี้อะไรได้ทำมาหากินไปอะไรเงี้ย อืมรีบหายรีบหาย พี่แนทอวยพรแล้วอ่ะเด็กคนนี้พาเรารวย ก็ต้องรวยตามปากพี่แนทพูดนะ <laughs> น้อยเขานำพาสิ่งดีๆเข้ามา ลงลิเกนำพา ความรักดีๆเข้ามา โอ้ขอบคุณค่ะ พี่แนทเข้ามาเลยคนดูเยอะไปใหญ่ รู้คำรู้คุณสาธุค่ะ เตรียมเป็น พี่พี่แม่แม่ทูลหัวป้าป้าทูลหัว กันไป แม่ไม่คืนนะ <laughs> เดี๋ยวเอามาให้ช่วยกันเลี้ยง ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณ กำลังใจวันนี้ด้วย ขอบคุณบ้านนุ่นเนตรนะคะ ทุกคนด้วย วันนี้ช่วยกัน ตุ้งกำลังใจให้ขวัญ ไม่แพ้ค่ะน้องแก้วไม่แพ้ ขอบคุณพี่แม่แม่ออนไลน์ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ช่วยกันโห รับขวัญหลานกันเต็มเลย ไม่ต้องรีบรับนะ เพราะว่าเล่นลิเกทุกวันไง กลัวไม่มีกำลังใจ <laughs> ช่วยกันคนละนิดละหน่อยในแต่ละวันเออแค่นั้นก็ดีใจแล้ว ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ความรักดีๆนี้อยู่กับเราไปนานๆ ขอให้สิ่งดีๆย้อนกลับไปหาพี่ๆแม่ทุกคนด้วย ออกมาเป็นนางเอกเดี๋ยวรู้เลยจะออกมาจุกกู้หรือว่าจะออกมาหวานๆ